เบิ่งแม่ลาบปลาตองครับมื้อนี้กำลังสับป๊อก เขาคั่วมาให้เรียบร้อยแล้วแม่ มีปิ้งปลา ปลาหยังแม่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนครับผมมีไข่อยู่บ่แม่
ไข่
มีหน่อไม้ฮวกครับ เป็นโครงมันครับ กางมัน แม่ก็มีได้ กากหมูมาครับเจียวกากหมูน้ำมันมัน เดี๋ยวสิเจียวเด้อแม่เด้อมื้ออื่นเด้อ บ่ต้องเจียวเด้อ เดี๋ยวจะเจียวเองนะ ถ่ายคลิปพร้อม ครับปลาตองอีกแล้วครับผมลาบเหนียวปลาตองครับแม่
ลาบขัว
ลาบขัวครับ แซ่บๆรอเบิ่งครับหมกใส่ใบตองแฮ่งแซ่บ
เบิ่งกันแล้วมีหัวข่าบ่อยู่หั่นเอาฟักใส่นำกัน ตำใส่
แม่ใส่ข่าพร้อมครับ แต่ลาบปลาตองแม่มื้อนี้แม่สิเฮ็ดแบบสุกบ่แม่
เฮ็ดสุก
แบบเป็นแผ่น แม่นบ่ครับ นี่ครับปลาแม่ได้มาสิปิ้งสดๆพร้อม3ตัว จักบาทแม่นี่ปลาตะเพียน
50 บาท
50 บาทครับนี่ แม่สิฟักข่าใส่ ลาบปลาตองนำครับ ฝนตกทุกมื้อครับอยากจืดๆจักหน่อย บรรยากาศครัวรกๆจักหน่อยครับผม เบิ่ง เราเบิ่งลาบเหนียวปลาตองแบบ ขัวให้มันเป็นแผ่นๆนะครับแซ่บ ข่าครับผม สิเป็นแผ่นๆ ใส่ข่านำเลยหอม
มันจั่งเข้า
ธรรมดาเราก็ปิ้งใส่ตองเอาก็ได้บ่แม่แต่ว่าเราคั่วเอาใส่หม้อเลยนี่ง่ายๆรอครับลาบแล้วแม่สิเฮ็ดให้มันสุกให้มันเป็นแผ่น
โอ้ย
จูบดีบ่แม่
ไม่จูบตัว บ่มักสั่ง
นี่ครับตำข่ากับเนื้อปลาเข้ากันครับ
สางยาวแม่ไปทางไหนเนาะ
หน้าจั่งใหญ่แล้วไว มันจูบดีครับแน่นเปี้ยเลย นะครับเนื้อปลาตอง นิยมมาเฮ็ดลาบเหนียวครับญ้อนมันเนื้อมันดีมันละเอียด
<laughs>
โอเคครับผมลงแม่ตำแล้วเบิ่งตอนต่อไปครับ แม่ตำเรียบร้อยแล้ว เดือดหอมมาแล้วครับหอมรวม ต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์แล้วก็ ผักชี นะครับลาบปลากินกับต้มหน่อไม้ครับ ก็มีข่า กับบักเขือหลายๆจั่งซี้พลอยดีเดะครับแซ่บเปาะๆ ผักกาดหิน
เยอะแยะ โอ้ มันจะคงจะกินไหวบ่ มันถึงหวานเผ็ดเลย จักจากลงเลย ไม่ไหวเลยว่ะ
เผ็ดแล้วมันแซ่บ คั่วครับ ใส่หลายกว่าพริกครับมันสิแซ่บ ใส่บักนาวบ่แม่ น้ำปลาแดกครับ
เด็กยี่ห้อเด้อแซ่บเด้อนี่ แฟนคลับส่งมาให้ ไปลองเบิ่งเฮ็ดหยังก็แซ่บใส่แกงก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ ใส่ได้ซุอย่าง
แซ่บนัวอินเตอร์ว่ะ มหาสารคามครับผม
แซ่บซุอย่าง ผงชูรสเฮา
โอ้ยแซ่บน้ำผงชูรสครับ ของแท้
ผงชูรสมีห่อเดียว
หอมนะครับ หอมมาแต่ไกลแล้วปิ้งปลาพร้อม เมนูปลาครับมัน เติมน้ำ
ไม่ยังนี่หรอมันบางก็เลยเฮ็ดนั่น ไม่ใช่น้ำปลา
บ่รู้
เฮ็ดแล้ว
ชิมเบิ่งก็ฮู้แล้วแม่ นี่ครับลาบแบบนี้แล้วก็ ห่อตองกี่เผานี่โอ้ยสุดยอด
เทน้ำหลายได้หลายเด้
บ่ ใส่น้ำหลายได้หลายแม่ว่า
โอ้ยหลาย เอาเฮ็ดแล้วเราก็ไปคั่ว
คั่วบ่ที่นี่แม่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยเลยครับลาบเหนียวปลาตองรอแต่แม่คั่วใส่หม้อครับรอเบิ่งครับต้องตำมันเหนียวๆจั่งซี้ แม่คั่วปลา ถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วคั่วปลาปิ้งครับปิ้งสดๆแซ่บมากเลยครับ บังๆแล้วเบิ่งไข่มันครับอาทิตย์นี้
มีไข่วะ มันคือท้องโตอยู่
ไข่แล้วเนาะท้องใหญ่เพิ่น ไข่บ่แม่
ไข่อะ ไข่
ไข่ครับผมเต็มท้องเลยปิ้งตัวเดียวพ่อแม่
ตัวเดียวก็กินบ่เบิด
ตัวเดียวกินบ่เบิดครับตัวบักใหญ่นึง
ให้เจ้าบีออก
เดี๋ยวถึงสิเอาบีออก
บีมันไม่ใช่นะ
บีนขมบ่แม่
อันนี้
เนี่ยแล้ว
ตกออก
เดี๋ยวต้องเก็บ มักหาเบิ่งมักปิ้ง ล้างน้ำครับ มันบ่ขมคักดอก
เด้
อย่าบอกมันแสบใส่มันเบาเลยบ่
ขม ขมมาก
เอาปลาหางแดงบ่ขึ้นตัวนี้ อันนี้ปลาหางแดงครับ ปิ้งสองตัวเลย
ปิ้งสองตัว
ถอดเกล็ดถอดเกล็ด ครับปิ้งปลาสดๆมันจะแซ่บมากเลยครับผม แจ่วบองกินกับหมดแล้วแม่
เอาออกรถก็สั่งไฟไปซื่อๆบ่ได้ใส่น้ำพอเด้อ
กับลาบปลาเนี่ยครับสุดยอดเลยนะครับ
ข้าแต่หมด
ต้องตำมือเลย
ปรุงเลยนี้เด้อ เจียนไปทอดปลาเจียนตัวปลาทอดไฟ
พอเบิ่งแม่มัก
ก็นี่ยันบ่ไข่
ไข่อยู่ นี่ไข่มันหลายเลย
ไข่คือตัว
ไข่สุดตัวครับผม
ไม่ได้เอา บีมันออก
ดึงออกเพื่อใส่เดี๋ยวไอ้แต่ไข่
ก็ขม
อย่างนั้นมันจะขมครับผม
ขมจ้ะ หางแดงข้างล่างจะขมเลย ขมอย่างนี้น่ากินไหม
นี่ครับผม นี่ครับปรุงรสแซ่บๆแล้วบางคนมากินดิบก็กินได้เลยครับ แต่เติมน้ำปลานิดหน่อย ใครมักดิบก็คำเขามาต่วยเลย กับผักสดๆ แซ่บเหมือนกันครับ นี่ครับลาบเหนียวแบบอีสานบ้านเฮาตอนแม่ที่เฮ็ดเป็น ลาบแผ่นครับ ใส่น้ำในกระทะนิดนึง ตักปลามาลง หอม ก็ปานทอดมันปลาครับ3 แผ่น
คือได้หลายแท้
จักบาทแม่ปลาตองเนื้อตัวนี้
40 บาท
40 บาทครับ ได้บักหลายเลย
ไปซื้อโตมันแม่มันเริ่มแล้ว
โอ้ยหอม นี่ครับแบบง่ายๆแซ่บมาก แซ่บหลาย ถ้าใครมักหอมกว่านี้ก็เอาใบตองมาห่อแล้วก็ปิ้ง สุดยอดคือกันครับ ถ้าแบบรวดเร็วทันใจ สุกง่ายแล้วครับปลา
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บ
แซ่บอยู่หมายว่า โอ้หอมครับโคตรอก สุดยอดเตาถ่านพร้อม สุดยอดเลยล่ะครับ หาบ่มี
เฮ็ดง่ายๆเอาฟักแล้วเราก็คนแต่เกียร์เกียร์ บ่ได้ยาก บ่ได้โดน
แต่รับรองว่าแซ่บครับได้อยู่ได้จัก2แผ่นอยู่ นี่ครับสุกแล้วแม่ก็ตักขึ้นมาครับผม เราอยากให้ติดก็เติมน้ำลงอีก
หยอดน้ำ
ครับ หยอดน้ำลงกระทะบ่อยากให้มันติด
บ่ได้ใส่น้ำมัน ใส่น้ำ
ชิ้นสุดท้ายครับงาม
หลายแบบตึกโปก <laughs> เป็นยังไง
สุดๆครับหอนๆกับข้าวเหนียวหอนๆขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อย4ชิ้นครับผม จะชิ้นนี้ใหญ่เลย แม่มักปลาเอียบแล้วครับชิ้นปิ้ง ใส่ยังได้แม่ปิ้ง
ใส่ชูรสน้ำปลา
แต่ผงชูรสกับน้ำปลาแค่นี้ครับ
ดีว่ะ
กับเกลือ3อย่างแค่นี้ครับผม มักในหลายก็ใส่ลงไปครับ ชูรสน้ำปลาแล้วก็เกลือปิ้งสดๆ ไม่ต้องห่วงครับผม แซ่บมากวันนี้ครับ นี่ครับสุกแล้วครับปิ้งปลา ปลาสดๆไข่ๆ เกือบไหม้แล้วครับแม่มีกีแบบลิ้นฟ้าครับ ลิ้นไหม้ กับลาบปลา เอกาลิ้นฟ้าลิ้นไหม ปั้นหิวข้าวเลียลิ้นรวบๆรออยู่ในบ้าน เฮ้ย มองหน้านี่ครับ นี่น้ำไหม้มะเขือผักสด ลาบปลา เดี๋ยวไปปิ้งปลาครับเจอกันตอนกินข้าวครับผม ปั้นแต่หิวแล้วเด้อยายตึงเด้อเร็วๆเด้อ